พระธรรมยามค่ำคืน เรื่องของคุณธรรม อัญเชิญ2เปโตรบทที่1ข้อ5เพราะเหตุนี้เองท่านจึงอุตส่าห์ จนสุดกำลังที่จะเอาคุณธรรมเพิ่มความเชื่อ เรามาฟังการแบ่งปันของอาจารย์วีรชัยหรือสลัดและอาจารย์ชวนพิษโกแว คุณธรรมเป็นเรื่อง ความดีงามภายในใจ เป็นสิ่งที่มองเห็นไม่ได้ และแยกมนุษย์ให้แตกต่างจากสัตว์ เพราะคำว่ามนุษย์ นั่นหมายถึงผู้ที่มีใจประเสริฐ พระคริสตธรรมคัมภีร์สอนเราว่า พระเจ้าสร้างมนุษย์ตามแบบพระฉายาของพระองค์ นั่นหมายถึงมนุษย์ มีอัตลักษณ์หรือลักษณะนิสัยของพระเจ้าในชีวิตของเขา แต่ความบาปได้ทำลายคุณธรรมภายใน เช่น มะเร็งที่ทำลายเซลล์ดีภายใน และในที่สุดก็ทำลายทั้งชีวิตของเรา ผู้ที่รับพระคุณของพระเจ้า ไม่เพียงรับความเชื่อใหม่ แต่เขารับชีวิตที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์ด้วย ในชีวิตใหม่นั้นจะมีความดี ความบริสุทธิ์ การบังคับตน ความอดทน ความน่าเชื่อถือความถ่อมใจ ความรัก ไม่เพียงแต่อยู่ในหมู่คริสเตียนเท่านั้น แต่รักเพื่อนบ้านที่แตกต่างความเชื่อด้วย อัครทูตเปาโลหนุนใจคริสเตียนให้พยายามอย่างสุดกำลัง ที่จะให้คุณธรรมดังกล่าวถูกขับเคลื่อนเป็นวิถีชีวิตของเรา ชีวิตตามวิถีของคุณธรรมจะทำให้เราเป็นตะเกียงที่จุดและวางไว้ในที่สูง เพื่อให้ความสว่างแก่ผู้ที่อยู่ในความมืด สิ่งที่ทำให้คนเบื่อศาสนาทุกวันนี้เพราะผู้อ้างตนเป็นคนเคร่งศาสนา มีสภาพธรรมแต่ภายนอก มีรูปแบบศาสนพิธีและโวหาร แต่ชีวิตยังติดอยู่กับโลกธรรม ไม่ใช่คุณธรรม ศาสนากลับเน้นความเจริญทางวัตถุมากกว่าคุณธรรม ความเจริญทางวัตถุไม่เป็นสิ่งผิดในโลกที่กำลังก้าวหน้าทุกด้าน แต่การให้ความเจริญทางวัตถุจนลืมเรื่องคุณธรรมต่างหาก ที่จะนำความเสื่อมมาสู่จิตใจ และนำหายนะมาสู่สังคม ขอให้เราพยายามสุดกำลังโดยความเชื่อช่วย โดยความช่วยเหลือของพระเจ้า ให้คุณธรรมเพิ่มความเชื่อ และพระพรจะหลั่งไหลมาสู่เราอย่างล้นเหลือ ขอให้เราอธิษฐานและใคร่ครวญก่อนนอนหลับพักผ่อน พรุ่งนี้เช้าเราจะเข้าสู่หลักชัยแห่งชัยชนะอย่างแน่นอน ขอพระเจ้าอวยพร สวัสดีครับ